นิทานเลืองเสียงจมของพญาแถนแต่กี้แต่ก่อนโลกหน่วยนี้มีแต่น้ำพญาแถนทรงปูเยอยาเยอลงมาสร้างโลกปูเยอยาเยอรางไปหอดใส บอนนั่นก็กลายเป็นผู้ผ่าปลาไม้เขียวสดงดงามย่อนแผ่นดินกว้างใยไพศาลปูเยอยาเยอะบ่มิแหงสร้างโลกต่อไปจึงกลับขึ้นเมื่อหาพญาแทนปูเยอยาเยอะเห็ดเวียกนักนวงหลายหางกายจอยผอม ตนโตดำคือเพจคือผีไผ่เห็นก็ย่านพระยาแถนใจให้สั่งให้ปูเยอะยาเยอะลงมาสร้างโลกอีกพร้อมทางมอบแกนพืชให้สามเม็ดปูเยอะยาเยอะเอาแกนพืชไปปลูกและบัวละบาดเป็นย่างดี แกนทีหนึ่งเกิดเป็นต้นมณีโคดสูงเกือบจุฟ้าอีกสองแกนเป็นมากน้ำเต้าพอหอดเดือนเพ็งก็ได้ยินเสียงคนซัดและดนตีจากมากน้ำเต้าปูเย่ะยาเยอ่อกับคืนเมื่อรายงานพญาแถน พระาแถนจึงมอบเล็กสีแดงให้ทั้งหามโบให้คนและซัดกิ่นมากมานีโคดเป็นอันคาดพอมาถึงโลกปูเยอะยาเยอะก่เฝ้าสีหมากน้ำเต้าหน่วยที่หนึ่งมีแต่ข้นลังออกมาหน่วยที่สองผัดมีแต่ซัด สองผัวเมียบอทันได้เว่าอหยางพอควมคคนและซั์ญาติกันกินมากมานีโคตรจนเต็มอิมหนับแต้มือนั่นเป็นต้นมาคนและซั์ก็มีกำลังวงังสาเกิดแม่แพ้ลูกจนมาหอดทุกมือนี่ย้อนคนและซัดเพิ่มจำนวนหลายขึ้น จึงญาติอาหารการกินทั้งบุกลุกธรรมศาตดน้ำอีกย้อนแนวนั่นพญาแถนจมโอ้ยปวดหัวบึดห้อนบึดหนาวแห้งแล้งน้ำท่วมดินเจือนแผ่นดินไหวไผ่สิมาแก้ซอยหนอ